สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการคำสำคัญสำคัญนะครับในพระคำพระเจ้าพี่น้องครับมีหลายคำนะครับที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับวันนี้นะครับคำสำคัญอีกคำหนึ่งก็คือการหายโรคครับ ผลของความชั่วร้ายนะครับในโลกประการหนึ่งคือการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับที่มนุษย์เราเจ็บป่วยแก่ชราและล้มตายล้วนผลเกิดจากการตกในบาปนั่นเองก็ผลสืบเนื่องมาจากใครครับอาดัมและเอวานั่นเองนะครับมนุษย์คู่แรกซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่บาปนะครับได้แผ่วพานเข้ามาในโลกนี้แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าพอมีใครเจ็บป่วยก็เป็นเพราะเขาทำบาปซึ่งคนยิวในสมัยพระเยซูมักนิยมคิดกันแต่พระเยซูไม่ได้เห็นด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูด้วยกันนะครับจากบทความนะครับว่าทำไมพระเยซูจึงไม่เห็นด้วยนะฮะ พระเยซูเสด็จมานะครับเป่าประกาศถึงการทรงสร้างขึ้นใหม่ อย่างสิ้นเชิงซึ่งในนั้นไม่มีความบาป ความเจ็บป่วยและความตายอยู่อีกเลยโลกใหม่นี้นะฮะได้เริ่มต้นแล้วเมื่อพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายจำดีนะครับสิ่งที่พระเยซูได้ กำหนดไว้นะครับเกิดขึ้นแน่นอนครับพี่น้องหลังจากที่พระเยซูได้ฟื้นขึ้นจากความตายแต่ถ้าว่ายังไม่สมบูรณ์เท่านั้นเอง เราต้องรอคอยนะครับการสมบูรณ์ทุกรูปแบบเหมือนที่พระเยซูได้ตรัสว่าแหละครับ ความบาปจะไม่มีอีกความเจ็บป่วยและความตายนะครับจะไม่มีอีกนะครับโลกใหม่นี้นะครับเป็นโลกที่พระเจ้ากำหนดไว้สำหรับธรรมิกชนของพระเจ้า วันหนึ่งข้างหน้าจึงจะบรรลุถึงความสมบูรณ์และผู้เชื่อในพระเยซูจะมีส่วนร่วมในนั้นเห็นไหมครับงั้นเราทุกคนที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นะครับเราจะก้าวสู่โลกใหม่ซึ่งเป็นโลกที่เต็มด้วยฮะความสันติสุขและความชื่นชมยินดีนะครับแม้แต่ละครับความเจ็บป่วยนะครับความทุกข์ยากลำบากก็จะไม่มีอีกต่อไปนะครับ พี่น้องครับการที่พระเยซูทรงมีฤทธิ์อำนาจรักษาโรคและอภัยโทษบาปนั้นเป็นทางหนึ่งที่บอกให้เราว่าแผ่นดินใหม่นั้นเป็นอย่างไรพูดง่ายว่าทั้งโรคภัยไข้เจ็บและความบาปความตายต่างๆนั้นในแผ่นดินโลกใหม่นั้นนะครับคือแผ่นดินใหม่ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้นั้นก็จะไม่มีนะฮะและยืนยันว่ามีจริงๆด้วยตามที่พระเยซูได้ตรัสสั่งไว้ แผ่นดินที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับธรรมิกชนของพระเจ้านะครับคำพยากรณ์ของอิสยาห์นะครับเล็งถึงตัวพระองค์เอง พระวิญญาณแห่งพระเจ้าทรงอยู่เหนือข้าพเจ้าเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมข้าพเจ้าไว้เพื่อนำข่าวดีมายังคนยากจนพระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้าให้ร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลยให้ประกาศแก่คนตาบอดว่าจะได้เห็นอีกการที่พระเยซูรักษาคนเจ็บป่วยนะครับทั้งทางใจและกายนะครับเป็นตัวอย่างให้เราได้ลิ้มรสชาติของยุคใหม่นั่นเอง พอจะเข้าใจนะครับ คือยุคในการปกครองของพระเจ้าพี่น้องครับความทุกข์ยากก็จะไม่มีคนตาบอดพูดง่ายๆการพิการต่างๆก็จะไม่มี ทุกอย่างนะฮะสมบูรณ์แบบนะครับ เราทุกคนนะครับรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ถูกไหมฮะเป็นกายใหม่นะครับกายใหม่นี่เองนะครับที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับนะครับโลกใหม่ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับเราทั้งหลายนั้นทุกอย่างสมบูรณ์แบบครับพี่น้องเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับอย่าไปกังวล สาวกของพระเยซูได้สานต่อพระราชกิจการบำบัดนะฮะรักษานะฮะของพระคริสต์สืบมาเปาโลบอกว่าพระเจ้าให้ของประทานการรักษาโรคกับคริสตจักรทุกแห่งเอเมนไหมครับ ไม่ว่าพี่น้องจะอยู่ที่ใดก็แล้วแต่พี่น้องครับว่าคริสตจักรอย่างที่บอกไม่ใช่ตัวอาคารคริสตจักรคือชุมชนของพระเจ้า เดี๋ยวนี้พี่น้องครับเวลามีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นให้เรามีความเชื่อด้วยกันในการอธิษฐานนะฮะโดยสิทธิอำนาจนะครับโดยของประทานนะครับที่พระเยซูได้ประทานไว้นะครับผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้า ทรงสถิตอยู่ในเราให้เราใช้ความเชื่อใช้สิทธิอำนาจในการอธิษฐาน ยากอบยังย้ำอีกว่าการเชื้อเชิญผู้ปกครองนะครับคริสตจักรมาอธิษฐานเผื่อคนเจ็บป่วยนั้นเป็นเรื่องธรรมดาทั้งยังแนะนำคริสเตียนว่าจงสารภาพบาปต่อกันและกันเพื่อทั้งหลายจะพ้นโรคภัย ความบาปมันเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอ พี่น้องครับพระพี่บอกว่าจงสารภาพบาปต่อกันและกันแสดงว่าในกลุ่มคริสเตียนในกลุ่มธรรมิกชนของพระเจ้าถ้าเรายังบ่มความบาปนะครับซึ่งกันและกันนะครับมีความโกรธมีความเกลียดชังไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโรคภัยจะถามหาครับพี่น้องชัดเจนนะครับพระพี่บอกว่าจงสารภาพบาปต่อกันและกันเพื่อท่านทั้งหลายจะพ้นโรคภัย นั้นหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับในคริสตจักรในชุมชนของพระเจ้า ให้เราสารภาพบาปต่อกันและกัน อย่าบอกว่าไม่มีบาปพระคัมภีร์นะครับผมเคยสอนไปแล้วใช่ไหมครับว่าไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวนะครับที่อยู่บนผืนแผ่นโลกนี้ไม่ได้ทำความบาปทุกคนมีความบาปครับด้วยนี้การสารภาพบาปนะครับพี่น้องอย่าบ่มความบาปไว้ในจิตใจ ในคริสตจักรก็ดีพี่น้องครับเราต้องใช้เวลาในการอธิษฐานนะทั้งผู้นำทั้งสมาชิกสารภาพบาปซึ่งกันและกันบ่อยครั้งเราก็ได้ยินข่าวใช่ไหมครับว่าแม้แต่สมาชิกกันเองก็ทะเลาะกันไม่พอใจกันระหว่างสมาชิกกับผู้นำก็ยังมีปัญหานะครับหรือแม้แต่ระดับผู้นำกันเองนะครับในคริสตจักรก็ยังมีปัญหา พี่น้องครับความรอดที่พระเยซูนำมาให้นั้นครอบคลุมถึงชีวิตทุกด้านนะครับ รอดจากอะไรครับความเจ็บป่วยด้วยนี่อยากหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับอย่าให้ความบาปเข้ามาเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของเราอีกนะครับถึงแม้ว่ามันวนเวียนอยู่ก็จริงนะครับพี่น้องแต่ถ้าเราไม่นำมันเข้ามาเขาเรียกไม่ชักศึกเข้าบ้าน ต่อให้มันวนเวียนอยู่ข้างนอกนะครับจะกี่รอบนะครับ ก็ไม่สามารถเข้ามาได้ถูกไหมฮะ แต่บ่อยครั้งเราเองกลับเปิดประตูต้อนรับความบาปเข้ามานะครับก็คือไปเปิดใจต้อนรับนะครับความบาปเข้ามาในชีวิตสุดท้ายก็มีอะไรครับผลของความบาปนะครับเป็นเหตุให้หลายคนต้องเจ็บป่วยลงมีปัญหาหลายด้านทีเดียวใช่ไหมครับว่าเป็นปัญหาในเรื่องสุขภาพด้านธุรกิจหน้าที่การงานพี่น้องอย่าลืมว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายนะครับมันจะเขาเรียกว่ามันจะตายทุกด้านเลยครับพี่น้องความรู้สึกส่วนตัวที่มีต่อกันก็ดีนะฮะความรู้สึกที่เรามีกับพระเจ้าค่อยๆเสื่อมลงไปทีละน้อยทีละน้อยนะครับสุดท้ายก็มีปัญหามากจนหลายคนไม่สามารถแก้ไขได้และหลายคนนะครับดูเหมือนมารซาตานครับเข้ามาครอบครอง เข้ามาปกครองอีกครั้งหนึ่งอย่างน่าเสียดายทีเดียว พี่น้องครับก่อนที่พระเจ้าจะสร้างสิ่งสารพัดขึ้นใหม่ในยุคสุดท้ายนะครับคริสตจักรไม่สามารถต้านกระแสความเจ็บป่วยถูกต้องไหมครับทุกวันนี้แม้แต่ผู้รับใช้ก็เจ็บป่วยพี่น้องในคริสตจักรก็เจ็บป่วยความชราก็ดีนะครับความตายนะครับขบวนการนี้ยังต้องดำเนินต่อไปแต่พระเจ้าต้องการให้คริสตจักรสานต่อพระราชกิจการบำบัดรักษาโรค อย่าหมดความหวังพี่น้องครับถึงแม้ว่าเราเองนะครับเคยอธิษฐานวางมือคนอื่นนะครับหายโรค แต่วันนี้เราเองต้องล้มป่วยซะเองพี่น้องครับอย่าเขาเรียกว่า อย่าเอาสถานการณ์นะครับตรงนี้นะครับมาทำให้รู้สึกห่อเหี่ยวใจหรือหดหู่ใจ แต่จงอธิษฐานนะครับกับพระเจ้า ผมเองบ่อยครั้งที่มีอาการผิดปกตินะครับหมายถึงว่า ปวดหัวก็ดีนะฮะหรือมีความเจ็บตรงใดก็แล้วแต่นะก็ใช้ความเชื่อพี่น้องครับใช้สิทธิอำนาจที่พระเจ้าประทานให้ในการบำบัดรักษาโรคด้วยสิทธิอำนาจในฐานะเป็นลูกของพระเจ้าเป็นปุโรหิตของพระเจ้าอธิษฐานนะครับวางมือในตำแหน่งที่เราเจ็บป่วยขอการรักษาที่มาจากพระเจ้า พี่น้องครับเราต้องทำแบบนี้เรื่อยไปนะครับจนกระทั่งพระเยซูจะเสด็จกลับมาเอเมนไหมครับด้วยนี้อย่าอ่อนละอาใจพี่น้องใช้สิทธิอำนาจต่อไปถึงแม้วันนี้ท่านเองก็ยังคงไม่สบายหรือเจ็บป่วยอยู่หรือมีคนป่วยอยู่ใกล้ท่านท่านก็ป่วยนะครับท่านสามารถใช้สิทธิอำนาจนะครับด้วยความเชื่อ อธิษฐานเพื่อนที่ป่วยถึงแม้เราป่วยเราก็สามารถอธิษฐานเผื่อคนอื่นที่ป่วยได้ด้วยสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้าเห็นไหมครับความเชื่อต้องทวีคูณแบบนี้นะครับไม่ใช่หดหู่ใจตัวเองก็ป่วยมองคนอื่นป่วยเราเองก็ป่วยนะครับสุดท้ายนะครับ ความเชื่อหายไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าให้มีความเชื่อที่จะหายไปนะครับแต่ขอให้มีความเชื่อมากขึ้นมากขึ้นนะครับพี่น้องครับ องค์พระเยซูเจ้าจะเสด็จกลับมาอย่างแน่นอนซึ่งในวันนั้นแผ่นดินพระเจ้าจะมาตั้งอยู่อย่างสมบูรณ์ในวันนั้นนะครับจะไม่มีน้ำตาความเจ็บป่วยและความตายอีกต่อไปแต่ในขณะที่พระเยซูนะครับยังไม่เสด็จกลับมาพี่น้องครับยังคงต้องอยู่ในกระบวนการเหล่านี้นะครับบ้างก็เจ็บป่วยใช่ไหมครับมีปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายทีเดียวความตายยังเกิดขึ้นนะครับไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับเรารอวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาเกี่ยวข้องกับเรื่องการปกครองการครอบครองที่มาจากพระเจ้าวันนั้นพี่น้องครับน้ำตาก็จะไม่มีอีกคือไม่มีความเศร้าโศกเสียใจอีกเราจะมีแต่เวลาในการนมัสการพระเจ้าบนสวรรค์ถูกต้องไหมฮะในการปกครองที่มาจากพระเจ้านะครับความเจ็บป่วยความตายก็จะไม่มีอีกนะครับทุกคนก็จะรับชีวิตนิรันดร์ถูกต้องไหมครับเพื่อสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า มาดูด้วยกันในพระธรรมกันดารวิถีนะครับบทที่ 21 บทที่ 21 นะครับข้อที่ 7 และข้อที่ 8 กล่าวว่าและประชาชนมาหาโมเสสว่าเราทั้งหลายได้กระทำบาปเพราะเราทั้งหลายได้บ่นว่าพระเจ้าและบ่นว่าท่านขอทูลแด่พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำงูไปจากเราเสีย ดังนั้นโมเสสจึงอธิษฐานเพื่อประชาชนพี่น้องครับได้ข้อคิดไหมฮะตอนนั้นเวลานั้นนะครับมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าชนชาติอิสราเอล มีนิสัยที่ไม่ดีมากก็คือชอบบ่นครับบ่นต่อว่าพระเจ้าบ่นต่อว่าผู้นำสุดท้ายนะครับพระเจ้าอนุญาตให้มีงูเกิดขึ้นในค่ายจำได้ไหมฮะและหลายคนต้อง บาดเจ็บเพราะถูกงูกัดแล้วก็ถึงกับเสียชีวิตก็เยอะทีเดียวด้วยนี้ทุกคนเลยมาวิงวอนโมเสสนะครับแล้วก็ในข้อที่8กล่าวว่าและพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงทำงูแมวเซาตัวหนึ่งติดไว้ที่เสาทุกคนที่ถูกงูกัดเมื่อเขามองดูเขาจะยังมีชีวิตอยู่ได้ โดยพระเมตตาของพระเจ้านะครับถึงแม้ชนชาติอิสราเอลนะครับทำในสิ่งที่ ขัดพระทัยพระเจ้าตลอดเวลาและพระเจ้าก็ตีสอนหนักๆอยู่เรื่อยนะครับ แต่วันนี้ พระเจ้าสั่งผู้นำให้ทำงูเป็นทองสำริดนะครับพี่น้องคงจำได้นะครับและเมื่อทุกคนนะครับถูกงูกัดก็ต้องรีบนะครับมามองนะครับงูสำริดที่โมเสสได้ทำขึ้น แต่ทุกอย่างก็เป็นไปตามพระวจนะพระเจ้าทุกคนได้รับการแตะต้องรักษาให้หายนะครับ เดี๋ยวนี้เลยเป็นความเชื่อนะครับเขาเรียกผูกมัดมาตลอดนะครับว่า มุมหนึ่งที่ทุกคนจะมองว่าคนที่บาดเจ็บนะครับหรือไม่สบายนะครับเพราะเขาทำบาป เพราะอะไรฮะเพราะเป็นผลพวงนะตลอดเวลาตั้งแต่ยุคของพระคัมภีร์เดิมมาถึงยุคพระคัมภีร์ใหม่ด้วย ใน1พงศษัตริย์นะครับบทที่17ดูด้วยกันนะฮะ1พงศษัตริย์บทที่17ข้อที่17 18พี่น้องดูด้วยกัน และอยู่มาหลังจากนี้บุตรชายของหญิงคนนั้นผู้เป็นเจ้าของบ้านเขาล้มป่วย อาการป่วยนั้นก็สาหัสจนไม่มีลมหายใจเหลืออยู่แล้ว นางจึงกล่าวแก่เอลียาว่าโอ้คนของ พระเจ้า เจ้าข้าฉันมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับท่านท่านได้มาหาฉันเพื่อฟื้นให้ทรงระลึกถึงความผิดของฉันและก็ทำให้บุตรของฉันตายมาโทษว่าผู้รับใช้พระเจ้าอีกนะครับจริงๆแล้วนะครับตอนที่เขาลำบากตอนนั้นนะครับพระเจ้าได้มาเยือนนะครับพระเจ้าได้อวยพรคงจำได้ใช่ไหมครับพี่น้องพระเจ้าได้อวยพรนะครับหญิงม่ายคนนี้นะครับกับครอบครัวก็คือลูกชายแต่มีการทดสอบจิตใจเกิดขึ้นครับลูกชายล้มป่วยลงอย่างกระทันหันและอาจจะรักษาไม่ได้และต้องตายด้วย แต่ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้าเองนะครับก็ได้ ใช้ผู้รับใช้พระเจ้าใช่ไหมครับในการรักษาและเด็กคนนี้ก็นะครับฟื้นขึ้นจากความตายอีกครั้งหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับนี่เป็นบทเรียนที่หนุนใจเราทั้งหลายทุกคนเช่นเดียวกัน ในตอนนั้นนะครับหญิงผู้นี้ก็บอกว่าทรงให้ฟื้นลึกถึงความผิดของฉัน เธอคิดถึงความผิดบาปที่เธอทำต่อพระเจ้า และวันนี้ผู้รับใช้มาที่บ้านนะครับก็เป็นเหตุให้ลูกเธอต้องตายนะครับด้วยนี้ความคิดของคนยุคนั้นมองอยู่แค่มุมเดียวครับคือ ความตายที่เกิดขึ้นนะครับโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นเป็นเพราะความผิดบาปที่ได้กระทำนะครับ เอาละครับพี่น้องเรามาดูพระคัมภีร์ใหม่บ้าง ในพระคัมภีร์ใหม่นะครับในพระธรรมยอห์นบทที่9ข้อที่2และข้อที่3ก็ได้ข้อคิดเกี่ยวข้องกับคำตรัสของพระเยซู และพวกสาวกของพระองค์ทูลถามพระองค์ว่าพระอาจารย์เจ้าข้าใครได้ทำผิดบาปนะชายคนนี้หรือบิดามารดาของเขาเขาจึงเกิดมาตาบอดนะสาวกเห็นไหมฮะก็ยังมีความเชื่อแบบเดิมความบาปเป็นเหตุให้ตาบอดนะครับพระเยซูตรัสตอบว่าไม่ใช่ว่าชายคนนี้หรือบิดามารดาของเขาได้ทำบาปแต่เขาเกิดมาตาบอดเพื่อให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏในตัวเขาชัดเจนไหมครับพี่น้องครับ เกี่ยวข้องกับพระราชกิจของพระเจ้าด้วยนี้เราอย่าฟันธงนะครับหรือพิพากษาพี่น้องหลายคนที่เจ็บป่วยและไม่สบายว่าเขากำลังทำบาปกับพระเจ้าอยู่ บางสิ่งบางอย่างพี่น้องครับเราไม่สามารถที่จะพิพากษาด้วยความคิดและสายตาฝ่ายเนื้อหนังเรานะครับเราไม่ทราบว่าพระเจ้ากำลังทำกิจบางสิ่งบางอย่างนะครับกับบางคนอยู่นะครับด้วยนี้เราอธิษฐานดีกว่าครับพี่น้องใช้เวลาอธิษฐานกับพระเจ้าและตัวเราเองก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับ การไปพิพากษาผู้อื่นพี่น้องครับความผิดบาปก็จะกลับมาหาเราด้วยนะฮะด้วยนี้พี่น้องครับพระคัมภีร์บอกว่าการหว่านสิ่งใดเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นถ้าพี่น้องเห็นพี่น้องของเราไม่สบายหรือมีปัญหาเกิดขึ้นในด้านธุรกิจก็ดีอย่าไปซ้ำเติมโดยใช้ความคิดด้านเนื้อหนังนะครับแต่ใช้เวลานะครับอธิษฐานหนุนใจเขา นะครับอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาเขานะครับในสิ่งที่เราควรจะทำก็คือความคิดที่ถวายแก่พระเจ้าอย่าไปคิดลบเป็นอันขาดพี่น้องครับอย่างที่บอกไว้เราไม่ทราบว่าพระเจ้ากำลังทำกิจอะไรอยู่นะฮะเพราะ พระเยซูก็พูดสาวกจำได้ไหมครับ ว่าที่เขาเกิดมาตาบอดไม่ใช่เพราะเขาทำบาปหรือบิดามารดาเขาทำบาป อย่าคิดแค่แง่มุมเดียวแต่จงคิดอีกแง่มุมคือเป็นพระราชกิจของพระเจ้าต่างหากเช่นเดียวกันบางครั้งผู้รับใช้เองก็ต้องล้มป่วยลงนะครับทั้งที่ผู้รับใช้เองนะครับก็ไม่ได้มีความผิดบาปอะไรนะครับ ใช้เวลาในการสอนสมาชิกใช้เวลาการเทศนาเยี่ยมเยียนสมาชิกเป็นปกติแต่อยู่ๆนะครับเกิดล้มป่วยและไม่สบายนะครับสมาชิกก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่ามีความคิดในแง่ลบนะครับและพยายามไปนินทานะฮะว่าผู้รับใช้ต้องทำบาปบางสิ่งบางอย่างแน่นอนพี่น้องครับในบางกรณีนะครับอาจจะใช่แต่ในบางกรณีพี่น้องต้องระมัดระวังนะครับ ทุกอย่างนั้นนะครับอยู่ในสายพระเนตรพระเจ้าแล้วแต่น้ำพระทัยพระเจ้าเพราะฉะนั้นใช้เวลาสิครับในการอธิษฐานใช้ความเชื่อนะครับอธิษฐานขอการแตะต้องรักษาโรคภัยไข้เจ็บดีกว่าไปวิพากษ์วิจารณ์หรือนินทาให้ร้ายถูกต้องไหมครับ อธิษฐานขอการรักษาที่มาจากพระเจ้าแม้แต่ตัวเราเองเมื่อเจ็บป่วยไม่สบายหรือคนในครอบครัวหรือพี่น้องบางคนที่เราทราบข่าว ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไปหาเขาในตัวเองพี่น้องครับการทราบข่าวเราสามารถที่จะอธิษฐานเผื่อได้ถูกต้องไหมครับฤทธิ์อำนาจของพระเยซูคริสต์เจ้าสามารถแตะต้องทุกคนได้ไม่ว่าเขาจะอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ในต่างประเทศก็ตาม ใช้เวลาเลยครับพี่น้องฝึกเรื่องนี้นะครับฝึกการใช้สิทธิอำนาจในการอธิษฐานรักษาผู้ป่วยเจ็บเชื่อว่าพระเจ้าจะใช้เราทั้งหลายทุกคนได้เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเรา ไม่มีสิ่งใดที่ยากสำหรับพระเจ้าเราไม่สามารถที่จะให้คนอื่นหายด้วยความสามารถของเราเองนะครับแต่เขาจะหายโรคได้ด้วยสิทธิอำนาจหรือฤทธานุภาพที่มาจากพระเจ้า กลับมาพบกับผมนะครับในคำต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ